ครับโรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเรานะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านโสมสะอาดตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ จำนวนนักเรียนโรงเรียนเรานี่ 54 คน บุคลากรทางการศึกษา 10 คน ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กถึงเล็กมากนะครับ ในภายในกลุ่มหนองแวงสามัคคีนี่โรงเรียนเรานี่เล็กที่สุดนะครับ การบริหารงานเพื่อแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก ผมมองว่ามันเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งของผู้บริหารที่จะต้องทำให้สำเร็จสำหรับโรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเรานะครับ มีการบริหารจัดการตามแนวทาง TOPS Model เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ด้านงบประมาณ ทางโรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเราได้จัดลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณ ที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้คุ้มค่ามากที่สุด ถ้างบประมาณเราไม่เพียงพอเราก็ใช้การระดมทุนจาก ชุมชนผู้ปกครองนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 และหน่วยงานที่อยู่รอบๆโรงเรียนของเราด้านวิชาการนะครับ ด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเรานะครับ ใช้การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการและก็ยืดหยุ่นนะครับ ใช้เทคโนโลยีนะครับ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน และที่สำคัญนะครับ ทางโรงเรียนของเราได้ใช้DLTV มาจัดการเรียนการสอนควบคู่กับคุณครูไปในรูปแบบไฮบริดนะครับ คือมีการผสมผสาน นอกจากนั้นนะครับ การจัดการเรียนการสอนแบบ DLTV นี่ทางโรงเรียนของเรานี่ ก็จะใช้รูปแบบ DLTV S Model มาเป็นแนวทางครับ ผลงานในรอบปีที่ผ่านมานะครับสำหรับโรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเรานะครับ มีอะไรบ้าง ซึ่งมีมากมายหลายอย่างมากนะครับ เดี๋ยวจะขอจำแนกออกเป็น รายด้านดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งครับด้านสถานศึกษานะครับ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเรานะครับ เป็นโรงเรียนต้นแบบที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ Best Practice นะครับในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมประจำปีการศึกษา 2567 ครับ และได้รับตราบ้านนักวิทย์น้อยสำหรับเด็กปฐมวัยรอบที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 นอกจากนั้นนะครับที่ผ่านมานะครับโรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเรา ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสมศเป็นไปตามมาตรฐานทุกตัวชี้วัด และที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับ โรงเรียนบ้านโคกสะอาดของเรานะครับ ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับมาตรฐานสากลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับ ผลงานด้านวิชาการของเรานี่เป็นที่ประจักษ์นะครับ เริ่มจากผลการทดสอบระดับชาติก่อนนะครับ ผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นป .1 นะครับ ทางโรงเรียนของเรานะครับ มีระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีมากนะครับ สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้านนะครับ NT ของป .3 ก็เหมือนกันนะครับ ระดับคุณภาพนี่อยู่ที่ระดับดีมาก คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ O-NET ของเราเนี่ยครับ คะแนนเฉลี่ยทั้ง 4 รายวิชานี่สูงกว่าระดับประเทศ และเป็นที่ภูมิใจของชุมชนก็คือมีนักเรียนของโรงเรียนของเรานี่สอบได้คะแนนเต็มร้อยในรายวิชาคณิตศาสตร์ และก็ทำคะแนนสูงสุดระดับเขตนะครับ ได้ 90 คะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนครับ ครับ สุดท้ายทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ที่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนด้วยดีเสมอมานะครับ ทางโรงเรียนของเรานะครับ สัญญาว่าจะจัดการเรียนการสอนพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและก็ชุมชนต่อไป ดังสโลแกนของโรงเรียนของเราที่ว่า Our school is small, but we are big in the heart of learning. ถึงโรงเรียนเราจะเล็ก แต่ยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจแห่งการเรียนรู้ครับ